คุณกำลังอยู่กับณัฏฐ์หมอใจพอดแคสต์ที่จะพาทุกคนไปรักษาใจพัฒนาชีวิตสู่ความมั่งคั่งอย่างยั่งยืนด้วยโหราศาสตร์พัฒนาใจ
ต่อไปน้องแพนค่ะถามเรื่องเคมีว่าหนูจะสอบผ่านไหมใช่ไหม พี่ถามน้องแพนหน่อยว่าตอนที่หนูทำข้อสอบหนูทำเต็มที่แล้วหรือยัง เต็มที่มากๆแล้วค่ะ ผ่านแน่นอนอยู่ไม่ได้เปิดไพ่เลย <laughs> ไม่พี่เชื่อแบบว่าพี่เชื่อว่าคนเราถ้าทำอะไรเต็มที่แล้วมันต้องดีเสมอพี่เชื่อแบบนี้พี่เชื่อความศักยภาพของมนุษย์ เห็นไหม ว่าอะไร สิ่งที่หนูทำอ่ะ พอเต็มที่มากๆก็เลยอยากติด มากๆเนี่ย มันเป็นสิ่งที่หนูแบบ หนูโฟกัสหนูมุ่งมั่นหนูปรารถนาแต่พี่จะบอกอย่างหนึ่งว่า บางครั้งบางทีอ่ะต้องปล่อยมันไปบ้างนะ ปล่อยอะไร การที่เราทำมันไปแล้วแล้วเรารอผล ในระหว่างเนี้ยหนูต้องสนุกกับสิ่งที่หนูมีในปัจจุบันการที่เราแบบดิ้นรนว่าโอ๊ยมันจะได้ไหมมันหนูจะไม่มีความสุข พี่ไม่รู้ว่าหนูแบบไป กังวลกระวายใจมากแค่ไหนแต่พี่อยากจะบอกแบบนี้ว่าพี่อยากให้หนูกลับมาอยู่กับตัวเองแล้วก็หาอะไรที่มันสนุกทำแล้วในระหว่างเนี้ยเรารออย่างมีความสุขเราจะไม่กังวลกระวายใจเพราะว่ามันไม่ได้สำคัญว่า มันติดไม่ติดเราไม่รู้ว่ามันติดไม่ติดเพราะเราทำเต็มที่ที่สุดละแต่วันนี้เราจะต้องอยู่ยังไงให้เราไม่ทุกข์ อันนี้สำคัญเพราะสุดท้ายอ่ะกระวนกระวายใจไปมันก็ไม่ช่วยอะไรอ่ะมันไม่ช่วยให้เราติดอ่ะ แต่ถ้าถามพี่นะ พี่ว่าโอกาสที่มันติดมันมีแน่นอนแต่เพียงแต่แค่ว่าวันนี้หนูต้องโฟกัสกับตัวเองให้มีความสุขมากกว่านี้ ไม่งั้นมันทุกข์ สนุกได้แล้วนะหนูเต็มที่แล้วสนุกได้แล้ว วันนี้เราสนุกกับแล้วก็รอผลของมัน รอผลของมันไม่ได้หมายความ ว่าอะไรนะรอในสิ่งที่เขาจะประกาศแต่เราอะทำของเราเต็มที่แล้วเราย่อมรู้ดีที่สุด พี่ชัดเจนไหมพี่บอกเลยว่าโอเคโอกาสติดมีแน่นอนแต่ว่าอยากให้รักษาใจของตัวเองตอนนี้ทำอะไรก็ได้ให้มีความสุขให้เรารู้สึกว่าเราทำแล้วเรามีความสุขกับปัจจุบันโดยที่เราไม่กระวนกระวายกับมันไปมากนะเพื่อที่ว่าเราจะได้เอาเวลาไปทำอย่างอื่นด้วย นะ อ๋อขอบคุณมากๆเลยค่ะพี่อุตส่าห์ดูให้หนูพี่ได้ช่วยคนเยอะเลยขอบคุณค่ะจริงๆหนูจะไม่คิดมากแล้วค่ะ <laughs> โอเคโอเคไหม ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของวันพรุ่งนี้วันที่มันจะออกสำคัญคือเราต้องมีความสุขในปัจจุบันนะหนูแค่นั้นเลย ไปผ่อนคลายได้แล้วเราโฟกัสกับมันมาเยอะแล้วนะอยู่กับครอบครัวอยู่กับคนที่เรารักทำอะไรให้เรารู้สึก happy และมีความสุขเป็นกำลังใจให้กับตัวเราแล้วก็เป็นของขวัญให้กับตัวเราโอเคไหม เคลียร์นะ
คุณกำลังอยู่กับณัฏฐ์หมอใจพอดแคสต์ที่จะพาทุกคนไปรักษาใจพัฒนาชีวิตสู่ความมั่งคั่งอย่างยั่งยืนด้วยโหราศาสตร์พัฒนาใจ